โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมาลงออฟฮังเทงงูให้ทุกคนดูกัน นะครับ ใช้เพียง 4 ตัวนะครับ หรือจะใช้ 3 ตัวก็ได้นะ เอาเจฟออกนะครับ แต่ว่า 4 ตัวละกันนะ 4 ตัวละกันนะด่านนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับอ่ะถามว่าออฟฮังเทงงูเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เอาไว้ใส่ฮังเทงงูไง ก็ไม่น่ายากนะครับใส่ฮังเทงงู แค่นั้นแหละครับ นะออฟนี้ก็ถามว่าจำเป็นมากไหมก็ถ้ามีก็ดีนะแต่ตอนนี้เนี่ยฮังเทงูคนไม่ค่อยเอามาเล่นแล้วนะที่ผมเห็นเนี่ยฮังเทงูเอาไปเล่นด่านเพนมีนะเมื่อก่อนตอนนี้ไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ก็จะใช้พวกเลงโงคุอะไรกันแล้วนะครับสำหรับด่านที่มันต้องใช้ฮังเทงูนะครับแต่ว่าตัวมันเท่ไหมตัวมันเท่ ตัวมันเท่ครับตอนแรกลงมันเท่นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนหาแล้วก็จะสอนลงนะครับด้วย4 unit นะครับตัวโจมตีแค่ 2 ตัวนะครับขอแนะนำร้านลาวาบักมีบริการ gift item เกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีบริการเติม Robux ด้วยระบบ ID Pass และมีเกมให้คุณได้เลือกใช้อีกมากมาย ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ ขอแนะนำ Lexis Shop บริการขาย ID เกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense ID สุ่มดาบ rare ในเกม Blade Ball และมีบริการต่างๆให้คุณได้เลือกใช้อีกมากมาย ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกม Robux ราคาถูกเลยนะต้อง C มาช็อปเท่านั้นนะครับ ใช้ระบบการเติมแบบ Roblox ID Pass นะครับ เป็นโลแท้นะครับ 100% นะ คุ้มๆเลยนะครับ rate ก็ประมาณนี้เลย อีกทั้งนะครับ ยังมี ID ไก่ตัน Anime Adventure นะครับ พร้อมการันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมายนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางเจฟก่อนนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เรารอกันดูกันที่ wave ที่ 3 ไม่ก็ wave ที่ 4 นะครับ เพราะว่า ผมจะวางตัวได้ตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มวาง อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยโคนันเนี่ยตัวมันโหดมากๆเลยนะครับ โคนันตอนนี้คือแบบ ไม่รู้จะทำเอาความไหนมาพูดมันโหดมากจริงโคนันละ เดี๋ยวผมจะเริ่มวางไอดอลแล้วนะ โอเคบัฟ อยู่เลยอยู่เลย อยู่ได้ไล่ wave แล้วแค่เนี้ยแค่มีโคนันมีคาสะไอดอลจบละ โอเคครับเราเอามาแล้วก็ต้องใช้ทุกตัวให้คุ้มหน่อย เดี๋ยวผมวางมิคาสะ4ตัวนะครับ ผมชอบวาง4ตัวไม่รู้ทำไม <laughs> วางแค่4ตัวครับโอเค จริงๆมันวางกี่ตัวก็ได้แหละนะวางเท่าไหร่ก็วางกันเนาะเดี๋ยว wave ที่7นะครับ wave ที่7เดี๋ยวผมจะอัพโคนันได้แล้ว ผมต้องอัพโคนันเพื่อตีตัวแอร์นะครับ เดี๋ยวรอ wave ที่7ก่อน ง่ายๆครับง่ายๆไม่ยากครับไม่ยาก เรียบร้อยครับเราสามารถตีไฮบริดได้แล้วนะครับถ้าเล่นมือเกมนี้ไม่ยากหรอกครับสักด่านแต่ว่าถ้าเล่น auto เนี่ยแม่งยากทุกด่านเลยเพราะ <laughs> bot มันชอบวางตัวโง่นะ ก็ bot นั่นแหละเนาะจะเอาอะไรกับมันมากนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวอัพไอให้เป็น250นะครับเหลือขั้นหนึ่งนะครับ โอเคไอเป็น250แล้ว มิคาสะจะยังไม่อัพนะครับไปอัพ wave หลังๆนะครับ โอเคตอนนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำคือต้องอัพโคนันให้ตันนะเพื่อกด skill paper อะไรสักอย่างเลยแหละผมลืมแล้ว โอเคอันนี้อัพโคนันได้ไหมอัพได้อัพเลย skill ต่อไปชื่อว่า Origami Print โหดมากเลยโคนันตั้งแต่โคนันเข้ามาเนี่ยผมเอามาเล่นหลายด่านมาก ขนาดแบบบางทีมันไม่ชนะธาตุผมยังเอามาเล่นเลยใน story ใน raid อะไรพวกเนี้ย ตัวมันโหดจริงตัวมันโหดจริง ตัว Elemental เริ่มมาแล้วนะครับตัว Elemental เนี่ยเราต้องตีต้องอัพเหมือนกันนะครับ ต้องอัพเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวผมอัพเป็น wave ที่13อัพ wave ที่13เนี่ยจะเริ่มอัพตัวมิคาสะนะเพื่อตีตัว Elemental นะครับตัว Elemental เดี๋ยวไหมเลือดมันเยอะแล้วเลือดมันเยอะแล้วต้องอัพแล้ว อัพตัน1ตัวนะครับ แล้วก็จับโคนันได้ไหมยังไม่ได้งั้นเดี๋ยวอัพมิคาสะตัวนี้ อัพปุ๊บก็ตีชิลเลยนะครับถ้าอัพ โอเค เดี๋ยวอัพโคนันอ้าวยังอัพไม่ได้นะครับ ตังยังไหมพอ เดี๋ยวเรา skip wave เราจะอัพโคนันเป็นตันกันปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยโคนันตันแล้วนะครับ แล้วก็มิคาสะตัน1ตัว จริงๆวางตัวเดียวก็อยู่นะแต่เงินมันเหลือนะเอาอัพไปเดี๋ยวเนี่ยอัพไป <laughs> อัพไป โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วรอรับชัยชนะ นะครับ 17.5 ล้าน4วิแล้วก็ damage คูณ3เข้าไปแรงมากๆอัพได้ไหมถ้าผมจะอัพได้ไหมยังไม่ได้อัพได้ไหมเดี๋ยวอัพวันนี้ให้เป็นขั้น2แล้วกันมันจะตี powerful ได้แล้วตอนนี้บอสมาแล้วนะ บอสฮังเทงูมาแล้วนะครับเลือดอยู่ที่512ล้านนะครับ ตัวเหมือนจะหลุดไปแล้วเรากดเลยปุ๊บเรียบร้อยโดนฮังเทงูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอัพตรงนี้ไป โอเคเฮ้ยฮังเทงูมันวิ่งเร็วจังวะ มันวิ่งโคตรเร็วอ่ะทุกคนดูดิ วิ่งโคตรเร็วอ่ะ ตีฮังเทงูหน่อยตีฮังเทงูหน่อย ตีฮังเทงูหน่อยตีตีตี ตีเหมือนจะไม่ตาย เหมือนจะไม่ตาย เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปตีเองเอาตายเอาตายอยู่ดีนี่หว่ามิคาสะผมตีไกลมาก <laughs> โอเคครับผ่านแล้วนะประมาณนี้นะสำหรับ raid ของฮังเทงูนะไม่ยากนะไม่ยากมีแค่2ตัวนี่คือชิลเลย นะครับโอเคผมก็อยากให้ผมลงเรทไหนต่อคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับโอเคผมไปละ